อันหนิงหลานเสียว พัดภาคจากกันมาเกือบ30 ปีแล้วอะ พอดีเขาไปเจอเบอร์ขายปลาร้าเราไงก็ติดต่อมาก็เป็นลูกค้าให้เรา ตอนที่โทรคุยกันอะเหมือนคนขี้อายนะไม่ค่อยพูดนะไม่ค่อยคุย แต่พอมาเจอกันหน้าเย็ดเปียดเจอกันจังๆไม่รู้คุยเหี้ยอะไรนักหนาคุยได้ทั้งวันคุยไม่หยุดคุยอยู่นั่นแหละ มันรู้มันไปอดอยากเรื่องเล่ามาจากไหน เล่าแล้วเล่าอีกเล่าเล่าเล่าฟังไม่รู้เรื่องกูละหูอื้อไปบอกแล้ว โอ้โหกูเจอคนมาเยอะแล้วไม่เคยเจอครั้งพูดเก่งมากๆเลยแต่ตอนเนี้ยนะถ้าออกหน้ากล้องเนี่ยเอาแต่ขำนะแต่ทอหลังกล้องนี้ มันเอาเราหูอื้อเลยอะ เราฟังจนแล้วมันคุยอยู่คนเดียวมันไม่ฟังเราคุยมันคุยเขามันคนเดียวเฮ้ยมึงไม่คิดจะฟังกูคุยคุยใหญ่คุยโตคุยกิจการเชียงรายมีรีสอร์ทโน่นนั่นนี่เหี้ยอวดร่ำอวดรวย อวดร่ำอวดรวยแต่มาหากูมามือเปล่านะ ไม่มีเหี้ยอะไรเตรียมมือมาเลยอะ
ไม่มีของฝาก
ไม่มีของฝากส้นเตียนอะไรเลยมากับรองเท้าเปียกฝงมาด้วยแล้วเน่าเปื่อยๆมาด้วย แล้วก็ต้องมาซักเสื้อผ้าบ้านกูเปลืองไฟอีกต้อง support ทุกอย่างเกี่ยวกับกูก็สามมื้อนะน้ำร้อนนี่ต้องเสียบปลั๊กให้มันตลอดเลยแดกน้ำร้อน support มึงตลอดอยากแหลกนู่นกูก็ต้องไปซื้อให้ แหลกอันนี้หนูเป็นคนง่ายๆหนูเป็นคนง่ายๆง่ายเหี้ยอะไรเดี๋ยวมึงอยากแดกนู่นแดกนี่แต่มึงพูดตลอดเลยอะไรก็ได้อะไรก็ได้แต่กูซื้อมาไม่ถูกใจมึงทุกอย่าง กูไม่เข้าใจชีวิตทำไมชีวิตกูจะต้องมาเจอคนส้นเตียนอย่างมึงวะกูไม่เข้าใจ ชั่วโมงนี้เอาแต่ขำไงพูดอะไรไม่ออกแต่พอหลังไมค์นะโอ้โหเหี้ยเอ้ย
บอกว่า
หูดับตับไหม
พรุ่งนี้หนูจะกลับแล้ว
บอกพรุ่งนี้จะกลับกูถามว่ากลับวันนี้เลยได้ไหม แล้วมาถึงปุ๊บ มาขอเสื้อ แอนนาคาเฟ่ไงสมัยนั้นก็ตักเอาไว้ให้ลูกน้องใส่มันยังเหลือตัวสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ใส่ เรา
จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
จะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกซะหน่อย อยากไล่เขาบอกเอาไว้เวลายามคิดถึงคือมันอยากได้ของฟรีมันก็พูดอย่างนั้นแหละพอเราให้ปุ๊บ อยากให้ผัวตัวหนึ่งด้วย
ขออีกตัว
เย็ดเปียดขออีกตัวหนึ่งได้คือเอาศอก
บอกว่าไม่มีแล้วมีแต่ที่ใส่แล้ว
กูบอกไม่มีแล้วไม่แล้วบอกใส่แล้วก็ไล่ ซักแล้วไม่เป็นไร
ให้มาอีกไหม
อ๋อไม่จำเป็นไม่ต้องมานะกูคิดถึงมึงกูไปหามึงเองนะเอาอย่างนี้ดีกว่าสบายใจด้วยนะกูไปมึงอาจจะ support กูได้แต่บางทีกูไม่มีเงินจะ support แล้วนะไอ้เหี้ยลูกหลานเยอะมากพักหลังเนี่ยแล้วแต่ละตัวนะเหี้ยมาเกิดทั้งนั้นมาก็มามือเปล่านี่ดีนะไม่ใช่ชุดอีโอนะ เหี้ยเนี่ยไม่ได้มาคนเดียว พาหลานพาน้องเหี้ยมาเต็มบ้านแดกเสร็จลูกพวกกูต้องเก็บชามล้างอ่ะ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแล้วมาหลอกขายประกันให้เมียกูด้วย อีนั่นแสบมากอีนั่นแสบกว่านี้หลายขุมแสบกว่านั่งหลายขุม ถามว่า กูก็มีความสุขกับมังอะนะแต่สุดท้ายก็รักกลาง ก็บอกไปอย่างนั้นแหละผลสุดท้ายมันไม่มาเราก็เหงาไงมันมาเราก็สิ้นเปลือง
เวลานี้ก็บ่นให้เขาเวลาเขาไม่มาก็โทรโอ
เวลา เวลามีก็บอก
้เมื่อไหร่จะมาหานะ
โอ้เมื่อไหร่จะมาหาแต่มาทีกูก็ปวดหัวกับมันเหี้ยแดกนู่นแดกนี่แดกล้างแดกผางเลยกินจนครัวสุดอะ พอแดกเสร็จสะบัดก้นไปอ้าวเย็ดเป็ดชามเป็นกองเลยกูต้องล้างเองด้วยเหรอเนี่ย มึงไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากกูไม่ว่าแต่ว่ามึงกินเสร็จมึงช่วยกูล้างก็ยังดีแม่งไปแล้วนะขอบคุณอาหารอร่อยมากมันชมกูแค่นั้นแล้วก็สะบัดตุกไป
อืม
ก็ได้แค่บ่นแหละถามว่ามันมาอีกไหมก็ต้องให้มันมานะ มันหายไปนานแล้วก็คิดถึงก็บอกไปครับ
เขาไม่มาก็คิดถึงเขา
เขาไม่มาก็คิดถึงลูกหลานอะนะก็บอกไปอย่างนั้นแหละลึกๆแล้วก็รักกัน
แล้วนี่ล่ะคนนี้ล่ะ
อีกทีนี้ก็ลูกหลานคนสุดท้อง ไอ้ที่พัดจากกลางนางจริงๆนะ
อืม
ตั้งแต่แอนนาเล่นคาเฟ่อะอยู่คณะยอดธงอะนะเจอเขา
อืม
อืม
ก็มา นั่งรถแอนนามั่งรักคนนู้นคนนี้เขาชอบไปตลอดกับเราคอยดูว่ากูจะไปเชียงใหม่มึงจะต้อนรับกูแบบนี้ไหมเดี๋ยวเช้าต้องไปส่งมันที่
อืม อืม
airport ด้วยนะ
เออ
ต้องไปส่งมันที่สนามบินด้วย
เออ
ถามว่ามึงนั่งแท็กซี่กลับไปได้ไงไม่ได้
อืม
ต้องรอไปส่งด้วยงั้นไม่ยอมกลับก็โอเคกูไปส่งมึงดีไว้มึงอยู่หลายวัน มันจะสิ้นเปลืองกูไงก็เลยต้องตัดสินใจไปส่งมึงดีกว่านะอยู่มากกูก็จน
เออ
กูดูแลมึงเต็มที่ก็ไม่น่าเกิน2 วันหลังจากนั้นก็เข้าขาด เขารักลูกเขามีลูกเสียวคนหนึ่ง7 ขวบแล้วพูดเก่งมากเขาสัญญาตั้งแต่เด็กๆเลยโตขึ้นเขาจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยมาถึงก็อวด รูปมันมีกี่ใบมันเอามาอวดหมดเลยนะ กูดูจนกูลายตา
กูไม่ไหวจะดู
กูไม่ไหวจะดูแล้วอ้าว เราก็นึกว่าจะอวดลูกมันแค่นี้เอาพี่เสียวมาอวดอีกแล้วเอาผัวมาอวดแล้วผัวหล่อยังงั้นยังไงเย็ดแค่โอ้โห กูละเอือมมือมากไม่ดูก็บังคับนะเรากำลังง่วงๆเอาไปจอเรานี่
อ่ะ
ต้องดูมาไม่รู้ไม่ไล่อ่ะ
โอเคอวยพรให้หลาน
ก็ขอให้หลังเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะ
กิจการ
กิจการอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองขอให้เจริญหน้าที่เจริญในหน้าที่การงานทำอะไรก็ให้เงินทองไหลมาเทมา ก็มีแต่สิ่งคบพาก็ขอให้เจอเพื่อนดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตคนเลวคนนี้อะไรก็อภัยมันอย่าถือโทษโกรธแค้นแล้วก็อย่ากลับไปคบมันอีกนะใครเป็นหนี้ก็ขอให้มันเอามาใช้นะเราเป็นหนี้เขาเราก็ต้องใช้เขา ประมาณนั้นก็ขอให้กิจการรีสอร์ทแล้วก็ห้องพักเจริญเจริญมีลูกค้ามาพักแน่นๆโอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยโชคดีสวัสดีมาก